เธอเฮ็ดหยังเนี่ย
ปนปลา
ปนปลา
อืม
แม่
โอ้ยต้อนรับแขกบ่
ใช
แม่
โอ้ยสวัส่ดีครับผมมื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
อืม
มื้อนี้มีพระเอกมาเอา
ใช่ครับผมอันนี้สาวอีสานนะครับ
สาวอีสานอันนี้มาจากไสเนี่ย
อืมสาวอีสานนี่
อันนี้เอ้ย
ผมมาจากเหนือเลยตาก
ไอ้ไอ้กบไม้แม่สวน
กบใช่ใช่
โอ้ยติดตามผมติดตาม
อ๋อใช่ใช่ครับ
โอ้เป็นเกียรติหลายครับมื้อนี้กบไม้แม่สวนมาเอาง่ายๆว่า
ใช่ใช่ครับ
ต้น เขาเรียกว่าอะไรไอดอลที่ทำ YouTube ก็คือนี่แหละกบไม้แม่สวน
อ่ะโอ้ขอบคุณครับ
แม่งยังเอาปลาหมึกไปกินน้ำแม่น้ำเมื่อยแม่ไปตกปลาเนี่ยดูผมดูคลิปนั้น
อืม ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ผมก็ดูเนี่ยครับคลิปน้องฝนอยู่
เอา
ขอบคุณค่ะ
คลิปน้องฝน
อืมน้องฝน
ไอ้กบ
อ้าว
อะไร
มาน้องฟงน้องฝนอะไรพี่ตั้ม
ฮะ
อะไรน้องฝน
ก็ผมมาจีบตั้งหลายวันแล้ว
เขาโสดอยู่คนอื่นก็มีสิทธิ์สิผมก็โสดเนี่ย
สวดบ้าอะไร อะไรผมมาจีบตั้งหลายวันแล้วจีบมาเป็นเดือนแล้วคุณจะมาจีบอะไร
ไม่ได้อย่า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 งนั้นดิอย่าทำตัวอย่างนั้นสิ
บอกอมโอไปใส่ให้บอกอมโอไปใส่
ไอ้อมโบแพ้ผมแล้วมันยอมแพ้แล้ว
ไม
เอาบ่
เออ่แต่นี่เป็นโบอยู่
ไม่เขาไม่
อ้าว
ไอ้ปลามงปลาหมึกอะปลาหมึกเบกซีทั้งนั้นแหละ
ทำตัวอย่างนั้น อืม
ปลาปลาหมึกบิ๊กซี
เออไม่มีหรอกไม่น้ำมงไม่น้ำเมยปลาหมึกอะ
หมึกทาโกะ
โอ้โห
เออปลาหมึกบิ๊กซี
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ให้น้องเขาเลือกเอง
ไม่ได้โบโบชอบอยู่แล้วโบชอบน้องฝนคุณจะมา
ไม่ได้อย่ามาอย่ามาอย่างนั้น เป็นพี่เราอย่ามาอย่าง
ลาเรียกไผลา
อะไร
นั้น
ฝนเรียกไผ
ฮะ
ให้
ก็เรียกต้อง
เรียกไผ
ให้ให้
เรียกโบดิถ้าไม่เรียกโบโบไม่ชอบนะพี่บอกให้
ให้เอ้ยไม่ได้
พี่จีบมาพี่จีบมาเดือนหนึ่งไอ้นี่เพิ่งเพิ่งมาได้ห้านาทีอ่ะ
ไม่ได้ ไปไปอยู่แถว
เออ
แต่ว่า
บ้านพี่อะบรรยากาศด
ฮะ
แต่ว่าเขาหล่อกว่าพี่โบไง
ี
เขาหลอกกับพี่ตรงไหนเนี่ย
โบโบ
โอ้
หลอกกว่าตรงไหนเนี่ยโบหลอกกว่าเยอะ
อืม
ไปอยู่บ้านเขามันไกล
ยังไง
ไม่เป็นไร
ไฟฟ้าก็ไปไฟฟ้าไปไม่ถึงนะ
ถึง ถึงหมดอย่าไป
ไฟฟ้าไม่มี
อย่าไปพูดให้เขากลัวอย่างนั้นสิ
ถนนนี่ยังเป็นถนนแบบดินแดงอ่ะหลุมเยอะๆอ่ะเอาไว้ล่ะเออ
จริงเหรอ
เขาก็
ถนนนี่ถนน
ต้องไปเบิ้งต้องไปเบิ้ง
เขาเขาดูที่ใจ
เดี๋ยวพาไปเบิ้งเออ
ไอ้ถนนดินแดงเนี่ยหลุมหลุมเราเป็นหลุมเราเนี่ยนึกว่าโบกสางอ่ะหลุม
เขาดูที่ใจอยู่ด้วยกันได้หมดแหละ โอ้โห
โบกสาง
หลุมอ่ะ
โอ้โห
จริง เอออยู่บ้านพี่นี่แหละอยู่ใกล้ๆกันอันนี้มันอยู่ไกลอยู่ฝั่งติดพม่าเลย
พูดซะขนาดนั้นใครจะใครจะไปกล้าอยู่ไหมเนี่ย
เออนั่นแหละ
มันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกหนู
เอาพี่พี่มาพี่จีบเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
ละลามักไผ
มาไผ่
อันนี้เบ้าเบ้าไทยบ่ชัดเด้
เออ
เพราะ แต่ไม่เป็นไรแต่ว่าหล่อไงแต่ว่าหล่อไง
เอาเออ ไม่ได้ บ้านเขาบ้านนอก
ไม่เป็นไรชอบแบบนั้น
เอ้ย
เอา
อืม
อยากลองไปอยู่เหนือ
ไม่ก็พี่จีบมาเดือนหนึ่งไอ้นี่มาห้านาที
เออ อันนี้ก็เหนือได้นี่
แล้ว
นี่ก็เหนือ
อันนี้เหนือแล้ว
เหนือสารคามนิดนึง
เออเหนือสารคาม
เหนือสารคาม
เออ
เออเอาเอาพี่นี่แหละ
เอา
พี่จีบมาเดือนหนึ่งแล้วน้องฝน
โอ้ โอ้พี่โบอย่าสิ
ไอ้กบมาได้ห้านาทีนี่ชอบมันแล้วเหรอ
เอา
ใช่
ไปไปไปเราไปไป
ชอบอะไรเอาชอบอะไรมันเอาถามก่อนไอ้กบ
เราไปมามา มามามา ไปผมจะไปแล้วไม่ไม่ไม่พี่โบ
เฮ้ยไม่ได้
เนี่ยทำตัวซะอย่างนี้อ่ะ
ไป
แล้วผู้ใดเสียกับเขาให้กินบัดเนี่ย
เขาก็อยาก
แล้วใครพามาพี่ตั้มแหละพา
หนุ่มเหนือ
เออ
มา
โบ้พามา
หนุ่มเหนือเนี่ย
อะไร
เอามามาขัดกันเอง
จะไป
ไม่ได้ ผมชอบนานแล้วน้องฝนน่ะ
โอ้โห
แล้ว
ไม่ได้คุณกบนี้คุณพี่ตั้มยืนตรงนี้
เนี่ยเห็นไหมเป็นพี่ เป็นพี่แล้วก็ไม่เสียสละ
เจ้า
อะไรเสียสละอะไรก็ผมจีบมาเดือนเดียวเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม
คุณเพิ่งมาน่ะ
เขาเขาไม่เสียสละ
อมโอกับบ่อยู่บาดนี่เอา
โอโมมันยอมแพ้โบไปแล้ว
ว่า
ใช
แต่ต่อให้อ่ยู่ก็ไม่มีปฏิกิริยาก็โดนไปสิบห้านาทีวันนั้นอ่วมเลยโอโมอ่ะ
อืม
อ๋อ
เออยอมโบแล้วตอนนี้น้องน้องฝนเป็นของโบแล้ว
ไอ้กบ
เขาไม่เขาไม่เสีย
ยอมแพ้ไหมเนี่ย
ยอมดิคุณต้องยอมผมนี่ไม่ยอมผมรับประทานคุณนะ
สละ มาไป ไปไปไปแล้วไม่ไม่โอ้โหผู้ใหญ่ยังไงเนี่ย
ซ่อมมึงซ่อมเลย ซ่อมเลย
ไม่รู้อะไรเลยไปแล้ว
เอาถ้าคุณเอาไปผมขอครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาไป
คุณกบ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วผม
แล้วบัดนี้
ไม่เป็นไรผมขอพี่รักก็ได้วะ
เออ นอน
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่เอาได้ดิ
เอาก็ทักมาให้
บ่ได้ เออ
นะครับคุณครับ
ถ้ามันจะไม่ได้เอา
เออ
ก็เอานิดนึงเอาวันหนึ่ง
เฮ้ย จบหรือยังของเขา
บ่ได้มือนึงก็บ่ได้
จบยัง
ขอวันเดียวพอ
เธอเฮ็ดเฮ็ดอีหยังไอ้สู้เพิ่นกิน
บนฟ้า
มาแบบนี้ก็ใส่ใส่ยาไนไปหลายๆเลยซุ่มนี่
อ้าวตายแล้ว
ใส่หลายๆเลย
หมอก็ผมยืมวันหนึ่งอ่ะวันเดียวพอ
เฮ้ย ชื่ออะไร
ยืมไม่ได้โบ
พี่พี่ตามกลับบ้านเลยเอาไม่ผมดูแลเองวันนี้
ซูโม่ มาลูก
ผมขอดูแลเองวันนี้พี่รักอ่ะ
เอ้ย
ได้ไหมไปโอเคตามนั้น
ฮะ
ผมขอดูแลเอง
บ่ได้ มาทางไหนกลับทางนั้นโบ
อะไรวะ
เดินไอ้ซอม
น้องฝนก็ไม่ได้
อืม
พี่รักก็ไม่ได้
เออมามามามื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับมาเยี่ยมสุรินทร์อีก
เออโอเค เออเออเออเอาเยอะ
อยากกินอะไรเดี๋ยวจัดให้เออเบิ่งเขาเฮ็ดป่นปลาให้กิน
อ่า บนป่าบนป่าโอเคแต่กบไม่สอนโบไม่ชอบแล้วนะ
เออ ไม่ชอบ
โบไม่ชอบแล้ว
มาด้วยกันก็ปล่อยเลย
เออให้เดินกลับ
เออ
เดี๋ยวมาแย่งโบได้ยังไงเนี่ย
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรินทร์ครับผมไม่ว่าจะเป็นโบ้
อ่า
My Mesuan
อ่า
เฮ้ยโบ้ละกะไม่เมสวน
มาไม่สวนโบมีอะไรแนะนำอย่างหนึ่ง
อืม อ่า
สุรินทร์ถิ่นอะไรนะ
ช้างใหญ่
ช้างใหญ่
ถิ่นสุราหรือเปล่า
เออสุรา
เอ อเดี๋ยวไว้คราวหน้าต้อนรับ My Mesuan เอามันหนักๆเลย
จัดไป
วันนั้นโบโดนขวดหนึ่งใช่ไหม
อ่า
My Mesuan ขอแบบขวดใหญ่
อื
อ่าเอาแบบขวดใหญ่เลยมาจากตากไงต้อนรับเข้าสู่สุรินทร์ไงเออโอเคเออโบชอบเลยอย่างเงี้ยโอเคใกล้เสร็จยังครับ
ม ได้ โอเคเดี๋ยวจัดให้เอา โอเคครับ จะเสร็จแล้ว เนี่ยเป็นเกียรติหลายครับคือผมผมหัดทำ
อ่า ครับผม
YouTube ก็คือเพราะ My Mesuan
เออ My Mesuan เขา
มาเมสวน ผมผมดูไปหาปลาในแม่น้ำเมย
เขา เออ
แต่ตอนนี้มันไปใส่แล้ว
มันไปแล้วปล่อยมันไป
เอาพี่น้อง
เออ
ขอบคุณทุกคนครับที่มาเยี่ยมมายามสุรินทร์เนาะขอบคุณพี่โบมาครับผม
โอเค โอเคครับโอเคโอเค ครับผม
มาเป็นครั้งที่ห้าแล้ว
มาเป็นครั้งที่ห้าแล้วแต่แต่สุราดีโบไม่เอาแล้วนะ
อ่า
วันนั้นอ้วกพุ่งเลยนะเออ
ผมไม่ได้ไปร้อยเอ็ดเลยวันนั้นน่ะ
เออไม่เป็นไรโอกาสหน้าเราอยู่ใกล้ๆกันเองโอ้โหข้ามคลองไปนี่ก็ละเอียดแล้วเนี่ย
อ่า ครับผม โอเค โอเคครับมื้อนี้ครับพ่อไว้สำนีเนาะครับการกระทำใดว่าจะได้ประสุภาพขอโทษขอไปด้วยครับ
โอเค ครับ สวัสดีครับ